จีนฮึ่ม ประกาศกร้าวเตือนตะวันตก อย่าแทรกแซง ไทยปะทะกัมพูชา ดูเหมือนเกมการเมืองระหว่างประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังเข้าสู่จุดเดือดอีกครั้ง เมื่อพญามังกรจีน ขยับหมากสำคัญกลางกระดาน หลังสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาตึงเครียด และมีกระแสข่าวหนาหู เรื่องการขนยุทโธปกรณ์หลายตู้คอนเทนเนอร์เข้าสู่กัมพูชา แต่แทนที่จีนจะนิ่งเฉย กลับฮึ่มออกมาทันที พร้อมคำประกาศจากนายหวังเหวินปิน เอกอัครราชทูตจีนประจำกัมพูชา ที่ทำเอาทั้งโลกหันขวับ เขายืนยันว่าจีนพร้อมสนับสนุนการปกป้องอธิปไตยของกัมพูชา ประโยคเดียวสั้นๆ แต่แรงเท่าระเบิดกลางวงการทูต เพราะมันจุดชนวนให้คนไทยทั้งประเทศสะดุ้งกันเป็นแถว สื่อไทยทุกสำนักแตกตื่น วิเคราะห์กันรัวๆ ว่านี่คือการเลือกข้างของจีน หรือเป็นเพียงเกมปั่นกระแสทางการทูตกันแน่ จีนเล่นของแข็งขู่โลกตะวันตก หลังเสียงวิพากษ์จากไทยดังขึ้นไม่หยุด สถานทูตจีนประจำประเทศไทย รีบออกโรงดับไฟ โดยแถลงอย่างเป็นทางการว่า จีนเป็นมิตรกับทั้งสองประเทศ และพร้อมทำหน้าที่คนกลางในการส่งเสริมการเจรจาอย่างสันติ แต่ในขณะเดียวกัน จีนก็ไม่พลาดที่จะเหน็บใส่ตะวันตก โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา กล่าวหาว่าสื่อตะวันตกเป็นตัวจุดชนวน ปั่นกระแสให้ไทยกับกัมพูชาปะทะกัน เพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองของอเมริกาเอง พูดง่ายๆ คือ จีนโยนลูกไฟกลับไปยังพญาอินทรีทันที พร้อมประกาศกร้าวว่า อย่าได้คิดมาแทรกแซงในภูมิภาคนี้ จีนปั่น ไทยรับลูก อเมริกาจ้องหน้าเวที ในเชิงการเมืองระหว่างประเทศ นี่คือการดวลเชิงสัญลักษณ์ระหว่างมังกรกับอินทรีที่กำลังขับเคี่ยวกันในสนามเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อจีนโยนหินถามทางด้วยคำพูดของทูตหวางเหวินปิน สื่อไทยก็รับลูกทันที วิเคราะห์กันสนั่นเมือง ส่วนสื่อฝั่งตะวันตกเองก็เล่นข่าวเต็มสูบ แต่เบื้องหลังของทั้งหมดนี้คือ เกมกลยุทธ์ที่เกี่ยวพันกับเป้าหมายระดับโลก เพราะมีรายงานว่าโดนัลด์ทรัมป์อดีตประธานาธิบดีสหรัฐกำลังหวังจะกลับมาโชว์บทพระเอกสันติภาพบนเวทีอาเซียน งานนี้เขาตั้งใจจะมาร่วมประชุมอาเซียนซัมมิตที่มาเลเซีย หลังได้รับคำเชิญจากนายอันวาอิบราฮิม นายกรัฐมนตรีมาเลเซีย พร้อมทั้งเชิญประธานาธิบดีสีจิ้นผิงมาด้วย แต่แหล่งข่าวใกล้ชิดเผยว่า ทีมงานทรัมป์กระซิบเบาๆว่า จะมาถ้าฝ่ายโน้นไม่มา หมายถึงใคร ก็แน่นอน จีนนั่นแหละ รางวัลโนเบลสันติภาพ จุดเชื้อเพลิงการเมืองโลก ว่ากันว่าทรัมป์ต้องการสร้างภาพผู้สร้างสันติภาพอาเซียน โดยการผลักดันให้ไทยกัมพูชาจับมือเซ็นอนุสัญญาหยุดยิงบนเวทีประชุม ภาพในฝันคือผู้นำสองประเทศยืนเคียงข้างกัน โดยมีโดนัลด์ทรัมป์ยืนอยู่ข้างหลังในฐานะผู้ไกล่เกลี่ย ภาพที่จะถูกส่งไปทั่วโลก และอาจนำไปสู่รางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ แต่เกมนี้กลับพังกลางคัน เพราะคณะกรรมการโนเบลประกาศผลเร็วกว่าที่ทรัมป์เตรียมไว้ จีนรู้ทัน จึงปล่อยหมากทูตหวังเหวินปิ่นออกมาพูดสนับสนุนกัมพูชา เพื่อเบรกเกมทรัมป์แบบไม่ให้ตั้งตัว เพราะถ้าอเมริกาอยากโชว์บทพระเอก จีนก็จะสวนกลับทันทีด้วยบทผู้พิทักษ์อธิปไตยเพื่อนบ้าน นี่แหละคือหมากแก้กลับที่จีนเล่นอย่างเฉียบคม ไม่ใช่เพื่อกัมพูชา แต่เพื่อขวางอเมริกาเต็มๆ ไทยกัมพูชา สนามย่อยของสงครามใหญ่ ในสายตาชาวโลก ตอนนี้ชายแดนไทยกัมพูชา ไม่ใช่แค่เรื่องพื้นที่ทับซ้อนอีกต่อไป แต่มันคือสนามทดลองของการแสดงอิทธิพลระหว่างสองมหาอำนาจ จีนพยายามแสดงบทผู้พิทักษ์ความสงบในอาเซียน ขณะที่สหรัฐเองพยายามยื่นมือเข้ามาภายใต้ภาพลักษณ์ผู้สร้างสันติภาพ แต่เบื้องหลังทั้งคู่ต่างใช้อาเซียนเป็นเวทีประชาสัมพันธ์นโยบายของตนเอง จีนรู้ ไทยรู้ กัมพูชารู้ แต่ใครจะพูดก่อน แม้จีนจะประกาศชัดว่าไม่แทรกแซงและพร้อมเป็นคนกลาง แต่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวของทูตจีนในพนมเปญกลับเต็มไปด้วยสัญญาณทางการเมือง หลายฝ่ายมองว่านี่คือการลองเชิง เพื่อดูท่าทีสหรัฐว่าจะตอบสนองอย่างไร จีนรู้ดีว่าถ้าอเมริกาออกมาสนับสนุนไทยโดยตรง มันจะกลายเป็นการปะทะเชิงสัญลักษณ์ระหว่างสองขั้วอำนาจทันที ดังนั้นท่าทีของจีนจึงเป็นการวางหมากล่อให้อเมริกาเดินเข้ามาในกับดักเอง ปิดเกมหรือเปิดฉากใหม่ สถานทูตจีนในไทยสรุปท่าทีล่าสุดอย่างนุ่มนวลแต่แฝงความแข็งกร้าวว่า จีนเป็นมิตรกับทั้งสองประเทศ และจะดำรงความเป็นกลาง เพื่อส่งเสริมให้เกิดการเจรจาโดยสันติ ฟังดูสวยงาม แต่ในภาษาการทูตนี่คือคำเตือนนุ่มๆที่แหลมคม เพราะหมายถึงจีนจะไม่ยอมให้ฝ่ายใดดึงเรื่องนี้ไปใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองของตะวันตก ในขณะเดียวกัน จีนยังให้การสนับสนุนมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียน เพื่อผลักดันข้อตกลงหยุดยิงระหว่างไทยกับกัมพูชา ดูเหมือนจีนจะเดินหมากนี้อย่างรอบด้าน ทั้งในเชิงภาพลักษณ์และผลประโยชน์ระยะยาว บทสรุปจากเกมมังกรอินทรีสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่การปะทะของคำพูด แต่มันคือการขยับหมากของสองขั้วโลก ที่ต่างต้องการอิทธิพลเหนือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จีนไม่ต้องการให้ไทยและกัมพูชากลายเป็นเครื่องมือของสหรัฐ สหรัฐเองก็ไม่อยากเห็นจีนปักหมุดความมั่นคงเพิ่มในภูมิภาคนี้ ระหว่างที่ผู้นำโลกกำลังวางแผนกันบนโต๊ะประชุม ที่ชายแดนไทยกัมพูชา เสียงลมยังพัดแรง แต่เบื้องหลังลมนั้นคือเสียงกระซิบของพญามังกรที่เตือนชัดว่า อย่าได้คิดมาแทรกแซง เพราะเอเชียนี้จีนดูอยู่
จีนเล่นเกมสองหน้า ปกป้องอธิปไตยหรือข่มขวัญโลกตะวันตก หลังจากประกาศกล่าวผ่านทูตหวังเหวินปิน โลกก็เริ่มมองเห็นกลยุทธ์สองหน้าของจีนชัดเจนยิ่งขึ้น ในเวทีสากล จีนยืนยันว่าเป็นเพื่อนของไทยและกัมพูชา พร้อมทำหน้าที่คนกลางคลี่คลายความตึงเครียด แต่ในเวลาเดียวกัน การออกมาประกาศสนับสนุนอธิปไตยกัมพูชาอย่างเปิดเผย เป็นเหมือนการส่งสัญญาณถึงสหรัฐและตะวันตกว่า อย่าแม้แต่คิดจะเข้ามาปั่นกระแส หรือยัดเยียดวิธีแก้ปัญหาให้ภูมิภาคนี้ นี่คือการเมืองแบบจีนสไตล์ ใช้ถ้อยคำเหมือนนุ่มนวลแต่ความหมายแท้จริงคือ เราเดินหมากอยู่แล้ว คุณอย่ามายุ่ง เกมหมากหล่อระดับโลก ไทยกัมพูชาเป็นเพียงกระดานทดลอง ชายแดนไทยกัมพูชากลายเป็นสนามทดลองของมหาอำนาจแบบเต็มตัว จีนกำลังวางตัวเองเป็นผู้เล่นที่ชาญฉลาด เป็นคนกลาง แต่ก็พร้อมใช้กำลังคำพูดเพื่อข่มขวัญ ในขณะที่สหรัฐต้องการสร้างภาพเป็นผู้ไกล่เกลี่ย เพื่อเสริมบทบาททรัมป์และสร้างความสำเร็จทางการเมืองระดับโลก แต่ใครจะรู้ละว่า ทุกถ้อยคำทุกข่าวลือ ทุกการเคลื่อนไหวที่ปรากฏต่อสาธารณชน เป็นเพียงหมากหล่อของมหาอำนาจทั้งสองฝั่ง ไทยและกัมพูชาอยู่ตรงกลางเหมือนลูกหมากตัวเล็ก แต่ผลกระทบของพวกเขาสะท้อนไปทั่วภูมิภาคทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จีนกดดันพญาอินทรีด้วยวาทกรรมและการสื่อสาร จีนไม่ได้ปล่อยให้เรื่องนี้ลอยไปอย่างไร้ทิศทาง การออกแถลงการณ์ของสถานทูตในไทย แฝงความชัดเจนว่า อย่าแทรกแซงเอเชีย พร้อมตำหนิสื่อฝั่งตะวันตกว่าเป็นต้นเหตุของความขัดแย้ง นี่คือการใช้วาทกรรมทางการเมืองระดับสูง สร้างแรงกดดันทางจิตวิทยาให้ฝ่ายตะวันตก ยืนยันภาพลักษณ์ตัวเองว่าเป็นผู้พิทักษ์ความสงบ และไม่ให้ไทยและกัมพูชากลายเป็นเครื่องมือของพลังต่างชาติ สัญญาณนี้แรงพอที่จะทำให้ใครก็ตามที่คิดจะแทรกแซงต้องหยุดคิดสองครั้ง รางวัลโนเบลสันติภาพ เครื่องมือหรือเป้าหมาย การเคลื่อนไหวของทรัมป์และสหรัฐไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญ ความพยายามสร้างภาพผู้ไกล่เกลี่ยสันติภาพบนเวทีอาเซียน เป็นทั้งกลยุทธ์ทางการเมือง และเครื่องมือประชาสัมพันธ์ระดับโลก แต่จีนก็อ่านเกมนี้ขาด ทูตหวังเหวินปิน ปล่อยคำพูดสนับสนุนกัมพูชา เพื่อเบรกเกมทรัมป์แบบไม่ให้ตั้งตัว และในเชิงสัญลักษณ์ นี่คือการประกาศกร้าวว่า ใครคิดจะเข้ามาแทรกแซง ต้องเจอกับพญามังกร ไทยและกัมพูชา แค่จุดชนวนหรือระเบิดใหญ่ของภูมิภาค ชายแดนไทยกัมพูชาไม่ได้เป็นแค่จุดทับซ้อนอีกต่อไป มันคือสนามทดลองเกมอิทธิพลของมหาอำนาจ จีนกำลังวางตัวเป็นผู้คุมกติกา สหรัฐอยากยื่นมือเข้ามาเป็นผู้สร้างสันติภาพ แต่ท้ายที่สุด ไทยและกัมพูชาคือตัวแปรที่ถูกทดสอบ ทุกการเคลื่อนไหวของพวกเขาส่งผลสะเทือนไปยังภูมิภาคทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บทเรียนจากพญามังกร ทุกฝ่ายต้องเข้าใจชัดเจน จีนไม่ใช่ฝ่ายสนับสนุนใครฝ่ายใด แต่พร้อมข่มขวัญฝ่ายที่คิดจะแทรกแซง สหรัฐไม่กล้าเดินเกมตรงๆกับจีนในภูมิภาคนี้ ไทยและกัมพูชา แม้จะเป็นตัวแปรเล็ก แต่ก็ถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง ในขณะที่โลกจับตามองพญามังกรจีนก็ยังคงขยับหมากอย่างเฉียบคม และเสียงกระซิบจากปักกิ่งดังขึ้นชัดเจน อย่าได้คิดมาแทรกแซง เอเชียนี้จีนดูอยู่ และเราไม่ยอมให้ใครมายุ่ง เขียนโดยเฮียเหล่า นักวิเคราะห์ความมั่นคง นักเล่าเรื่องสนามชายแดน ผู้เสพกลยุทธ์สงครามเป็นอาหารเช้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่ทุกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ เฮียเหลาเสิร์ฟทุกข่าว สะเทือนทุกอารมณ์ สวัสดีครับ